ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยครับช่องชินจังตาน้อย channel นะครับวันนี้ พามาดูนะครับ พญานาคนะครับพญานาคที่อยู่บนต้นปาล์มนะครับนะ อันนี้จริงๆเลยนะครับนะนะครับนะจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ปกติปาล์มธรรมดามันแตกยอดออกมามันจะเป็นประมาณนี้นะนะครับท่านผู้ชมนะครับนะอันนี้เราไปดูกันเลยครับครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะ เพิ่งแตกออกมานะครับนะเพิ่งแตกออกมานะครับแต่ต้นอื่นจะไม่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะ เหมือนมากนะครับ นะ องค์พญานาคเลยสีเขียวนะนะครับมีหงอนมีอะไรขึ้นนะครับดูนะครับคุณผู้ชม นะครับ นี่ ดูดีๆนะครับดูชัดๆนะครับนะ ขอหวยขออะไรกันได้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ คล้ายๆปากและหงอนข้างบนขึ้นมานะครับแตกยอดออกมานะครับ นะ เป็นรูปพญานาคนะครับ นะยิ่งดูไกลๆยิ่งชัดเจนเลยครับนะ เนี่ยครับ สองที่นะครับนะเป็นพญานาคสองตัวนะครับ นะองค์หนึ่งนะครับองค์หนึ่งแล้วก็นี้อีกองค์หนึ่งนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับ ให้ดู อีกมุมหนึ่งนะครับ นะ ที่แตกออกมาเหมือนมากนะครับนะนะครับคุณผู้ชมนะครับ มาขอหวยกันได้นะครับ เหมือนมากนะครับ นี่ครับจะเหมือนมากเลยครับนะครับ นะ นะครับสาธุนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับพญานาคนะครับที่ต้นปาล์มนะครับนะท่านผู้ชมนะครับ นะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ